คุณเคยประสบปัญหากับการที่มีกุ้งมากมายก่ายกองจนนับไม่ได้หรือเปล่า แต่วันนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป เพราะพวกเรากลุ่ม Super Boost ที ศูนย์สามศูนย์เจ็ดหก มี เอ ไอ คัดแยกกุ้งสุดพิเศษมานำเสนอ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
โดยขั้นแรกนะครับ เราต้องนำรูปภาพเข้ามา train ใน Deep Train ก่อน ซึ่งเมื่อเรา train เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอามาเข้าใน Deep Detect ซึ่ง Deep Detect นะครับ ก็จะเปรียบเหมือนกับสมองของมัน โดยที่เราทดสอบความแม่นยำของ เอ ไอ เราโดยใช้ Eval Detect นะครับ เมื่อเรากด Run Eval Detect แล้ว ความแม่นยำของ เอ ไอ เราจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกรด A นะครับ เอ พี หนึ่ง เกรด B เอ พี ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดห้า แล้วก็เกรด C เอ พี หนึ่ง เช่นกันครับ
ครับผมหลังจากที่เราได้ train ตัว เอ ไอ ใน Deep Train ไปเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำวิดีโอนะครับเข้าไปใน Deep Detect นะครับ และตัว Deep Detect เนี่ยจะแยกกุ้งออกมาให้เราเป็น สาม ประเภทนะครับ ก็คือกุ้งเกรด A จะเป็นกุ้งที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็กุ้งเกรด B จะเป็นกุ้งที่ไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กุ้งเกรด C จะเป็นกุ้งที่ไม่มีหัวเลยนะครับ โดยหลังจากที่เราแยกกุ้งทั้ง สาม ตัวทั้ง สาม ประเภทนะครับ เราจะมีการนับกุ้งในแต่ละประเภทด้วยครับ
ต่อมานะครับก็คือเป็นส่วนทางด้านของการเก็บข้อมูลและ Notify โดยเมื่อเราใช้ Deep Detect ส่งไปที่ Payload Selection นะครับ เราก็จะตั้ง delay ไว้ที่ หนึ่งพัน millisec และใช้คำสั่ง if else นะครับ โดยที่เราจะตรวจแค่กุ้งที่มีความผิดปกติ ก็คือแค่เกรด B และเกรด C นะครับ ที่เราจะทำการ notify ซึ่งเมื่อเราเมื่อเรารับค่ามาแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นจริง เราก็จะทำการส่งเข้าไปใน notify แล้วก็เก็บรูปภาพไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเลือก แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนด้วยครับ โดยที่ทั้งเกรด B และเกรด C ก็จะทำแบบเดียวกันครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทดสอบ เอ ไอ ของเราให้ดูกันครับ
ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดบี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดบี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดซี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดซี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดบี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดซี ตรวจพบกุ้งไม่สมบูรณ์เกรดบี ขอบคุณที่รับชมครับ